เหลือเวลาอีกแค่1วัน อีเวนต์รวมร่างบ้าระห่ำก็จบลง และเราต้องโบกมือลา ลาวาลูน โกเลมแม่มด พ่อมดขี่หมูป่า และฐานตัวอื่นๆที่มาในอีเวนต์ แคลชโอวีน ปีนี้ วันนี้แก้วก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทำการตี legend 8 ตาให้ชมกัน ไปดูกันว่าแก้วจะใช้ลาวาลูน โกเลมแม่มด พ่อมดขี่หมูป่า คว้า3ดาวบนลีก legend ได้หรือไม่ แก้วจะตีชม8ตาเลยนะครับ โดยแก้วเต็มสุดไว้นะครับ ก็จะเป็น3สุดนี้เลย ก็มีลาวาลูนครับ แล้วก็มี โกเลมแม่มด และพ่อมดขี่หมูป่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน บอกเลยนะครับว่าวันนี้แก้วตั้งใจมากๆเลยนะครับ หวังว่าจะเก็บ 320 ถ้วยได้นะครับ เริ่มต้นที่ ลาวาลูนก่อนครับ แก้วว่าแก้ว <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราปรับอุปกรณ์นิดนึง ควีนเป็นยูนิคอร์นนะครับ แล้วก็เป็นลูกธนูยักษ์เนาะ แก้วจะเอาลูกธนูยักษ์ไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วปู่ก็เป็นคัมภีร์มตะ แล้วก็แก้วขอใช้หุ่นเชิดลาวาลูนครับ แบบนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับ แล้วปู่ก็เอาสัตว์เลี้ยงเป็น นกฮูกอัศนีนะครับ แบบนี้เลย ปรับปูเป็นภาคอากาศก่อนเลย แล้วก็ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เราไปลุยกัน แก้วจะกดโจมตีชมกันครับ มาดูกันว่าลาวาลูนแก้วจะเล่นในวันนี้เนี่ยจะขึ้นมือไหม เราเจอบ้านที่เป็นบ้านตรงกลางเลยนะครับ ก็เป็นบ้านต่อต้าน2ดาวนะครับ แก้วพอมองออกแล้วนะครับ ว่าจะเข้ายังไง การเข้าไปนะครับ คิดว่า เราจะเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าด้านบนมาด้านขวาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะยิงเข้าไปนะครับ เขาไม่เอาสิ่งก่อสร้างไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เรายิงลูกธนูยักษ์ไปยักษ์นั่นเอง ฉันแก้วจะยิงไปนะครับ แก้วก็จะ ทำการใช้ ควีนไปด้านบนเนาะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แก้วใช้เรือเหาะก่อนเลย แล้วก็จะใช้ทำให้ตายควีนครับ เมื่อโจมตีกับป้อมปืนใหญ่ ก็ยิงไปด้านล่างนะครับ ได้ป้อมผู้มานะ แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราใช้ ลาวาลูนครับ ลงไปด้านขวาหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ลูกกระจอกน้ำแข็งลงไปนะครับ ตามด้วยเรือเหาะปูคิงไปด้านขวานะครับ แล้วก็เราเข้าไปนะครับ เราใช้ เกียร์บ้านครับ ลงไปที่บ้าน ใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวแก้วใช้น้ำยาโคลนครับ ลงไป3ขวดเลยนะครับ แล้วก็จะใช้สายฟ้านะครับ ลงไปที่ป้อมพุแบบนี้เลย จากนั้นเราปล่อยเจนครับ ลงไป แก้วปล่อยลงไปด้านซ้าย คิงแก้วอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ก็น่าจะอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็เข้าไปนะครับ แก้วจะทำให้ตายคิง แล้วก็ควีนครับ ไหวไหม น่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะถูกสารวัตรเส้นเดียวโจมตีมา ควีนก็ร้องเลยนะครับ ตายไปเลย เจเราใช้ทำให้ตายได้นะครับ แต่เราเก็บไว้ก่อน เราเก็บไว้ก่อน โอเค แก้วใช้ทำให้ตายเจเลยนะครับ แบบนี้ ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีเหลืออาวุธด้านบนครับก็จะเป็นสารวานนะครับที่เป็นเส้นเดียวและเจ๊จะขึ้นไปนะครับได้ไหม ได้นะครับแต่ว่ากับดักเพียบเลย เอาละสิควีนยังไม่ตายนะครับงานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับตาแรกอาจจะไม่ได้สามดาวนะครับไม่ได้สามดาว โอ้ เจ๊ตายนะครับเจ๊ตายเป็นไงล่ะ โอ้โห โดนเล่นแล้วไง กับการเล่นแคทโอวินวันสุดท้ายนะครับก็ เหนื่อยใจเลยนะครับที่แก้วไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้3ดาวไหมแต่ควีนมันจะตายแล้วเนาะเฮ้ยคิงอีกนิดเดียวอึดหน่อยโอเคคิงทุบไปได้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับมี หอคอยระเบิดนะครับที่อยู่ตรงนี้และคิงก็จะโจมตีกำแพงเข้ามานะครับคิงจะโดนระเบิดพิษด้วยนั่นเองส่วนด้านขวานะครับเป็นที่เก็บน้ำดำนะครับไม่มีอาวุธแล้วเราได้มา2ดาว 99% นะครับหวังว่าจะไม่เจอกับดักนะแล้วก็ลาวาลูกสุนัข ลาวาลูนนะครับก็จะเข้าไปและแก้วก็คว้า3ดาวตาแรกได้นะครับนึกว่าจะโดนเล่นแล้วนะครับมาถึงตาแรกก็จะแป๊กเลยยังชมเราดูแก้วแป๊กอยู่ใช่ไหมรอดูก่อนรอดูก่อนแก้วไม่แป๊กง่ายๆแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันว่าตานี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยแก้วจะแป๊กหรือไม่แต่แก้วต้องเล่นให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นมาชมไม้ที่2กันต่อนะครับไม้ที่2แก้วจะใช้โกเลมแม่มดแก้วได้เอา ธนูคนเถื่อนไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้3ดาวหรือไม่นะครับแก้วไม่อยากแป๊กเลยแก้วขอวางแผนสักครู่หนึ่งครับเพื่อที่จะ อุ้ยตกใจเลยนะครับแก้วเจอแคนไทยนะครับไทยแอสซอล13นะครับโอ้ย ถ้าแก้วแป๊กมานี่แก้วเขินเลยนะ แก้วจะหาโซนก่อนครับว่าโซนไหนหนักๆเนาะด้านล่างก็หนักครับด้านบนก็หนักแต่ด้านบนก็น่าสนใจนะครับที่จะเข้าไป เอาเป็นว่าแก้วเข้าทางด้านล่างที่ป้อมซีก่อนดีกว่าเนาะแก้วก็จะใช้เครื่องยิงเดือดล็อกลงไปนะครับแบบนี้แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับเราต้องมีตัวตัดทางแก้วปล่อยมังกรน้อยไปด้านซ้าย แก้วใช้ พลคนเถื่อนธนูไปด้านขวานะครับพลธนูคนเถื่อนนะครับแก้วลืมชื่อมันจริงๆแล้วก็แก้วใช้โกเลมแม่มดนะครับลงไป ตรงกลางครับใช้เครื่องยิงเดือดล็อก คิงควีนปุกปิก ปูลงไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะใช้ น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับเรารอให้กำแพงเปิดก่อนนะ ก็จะรอให้กำแพงเปิดก่อนนะครับแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเข้าไปกัน โอเคเราเข้าไปได้นะครับแก้วใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลย แล้วเราจะไปต่อนะครับก็จะเข้าไปด้านใน ควีนออกด้านข้างนะครับไม่เข้าไปด้านในเราอาจจะต้องใช้ท่าไม้ตายของควีนครับเพื่อที่จะเสกนางฟ้าออกมาครับแบบนี้เลยแต่นางฟ้าก็มาตรงกลางครับไม่สู้ดีครับเพราะว่าอาวุธหนักเหมือนกันแทงแคนเป็นโกแข็ง3ตัวนะครับเราใช้แช่ลงไปที่สารวาได้นะครับแบบนี้เลยแก้วใช้กระโดดครับลงไปได้แต่แก้วขอใช้ท่าไม้ตายของปูก่อนครับเพื่อที่จะใช้คัมภีร์เยียวยาให้ทหารได้ขึ้นไปนั่นเองและแก้วใช้แผ่นไหวไปด้านบนครับโดนบ้านด้วยบ้านก็จะพังได้ไวขึ้นนั่นเอง และแก้วแช่ไปที่เครื่องดีดหินด้านขวาสารวาด้านซ้ายนะครับแบบนี้ แก้วเปิดเจนครับลงไปด้านล่าง แล้วก็ใช้กระโดดครับลงไปให้กับควีนเข้าไปด้านในแบบนี้เลย โอเคก็เข้าไปนะครับเดี๋ยวแก้วใช้ถ้าไม่ตายเจเนาะ ก็ตอนนี้นะครับคิงสามารถใช้ถ้าไม่ตายได้แก้วใช้ลงไปเลย แล้วก็คิงจะไปตายนะครับควีน นางฟ้าไม่มีนะครับมียูนิคอร์นตื่นเต้นนะเนี่ยจะได้3ดาวไหม แล้วก็เหลือโกเลมแม่มดด้านล่าง1ตัวนะครับอยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับยังคงเหลืออยู่แก้วจะใช้ท่าไม้ตายของเจนครับแต่ใช้ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ามันล่องหนนั่นเองแล้วก็ ตัวออกมาเพียบเลยนะครับเราใช้ท่าไม้ตายเจ จังหวะนี้เลย แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายโจมตีไปที่ป้อมเอ็กโบแล้วก็เหลือเสาโมนะด้านบนไม่วายพังลงไปได้นะครับก็ รอดรอดรอดฮ่า ดีใจดีใจ ก็2ตาแล้วนะครับที่แก้วเก็บ3ดาวได้นะครับวันนี้ไปยาวๆคอยถึง8ตาเลยนะครับไม่อยากพลาดเลย ก็จะได้รับชมนะครับว่าแก้วเล่นจะเป็นยังไงเนาะแต่ต่อไปเราจะใช้ พ่อมดขี่หมูป่านะครับเป็นอะไรที่ยากสำหรับแก้วนะครับไปดูกันว่าแก้วจะเอาสูตรอะไรมาโชว์เดี๋ยวเราไปลุยกัน มาชมตาที่3ครับแก้วจะเล่นสูตรพ่อมดขี่หมูป่าให้ชมกันครับแต่ว่าแก้วไม่มาแบบธรรมดานะครับแก้วมากับ ซูเปอร์ลูกกระจอกด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแก้วจะเล่นอย่างไร ก็แก้วขอวางแผนก่อนนะครับว่าจะเข้ายังไงมาที่เจอนะครับเป็นบ้านอาคมล่องหนครับแบบนี้แก้วไม่ชอบเลยเพราะว่ามันจะล่องหนครับและแก้วจะ โจมตียากนั่นเอง เอาเป็นว่าแก้วเข้าไปนะครับแล้วก็ล่องหนโจมตีด้านซ้าย ด้านบนได้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้ากันแก้วต้องใช้ลาวาเข้าไปก่อนครับแก้วปล่อย ลาวาเข้าไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้เรือเหาะเนาะ โอเคลาวาเข้าไปนะครับแล้วก็จะ ล่องหนได้ไหม ไม่ได้นะครับแก้วใช้เรือเหาะเข้าไป แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับแบบนี้เลย แก้วปล่อยล่องหนลงไปนะครับแบบนี้ และแก้วปล่อยยาบ้า ยาโคน ล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค เราจะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เพื่อโจมตีไปที่บ้านครับแล้วก็จะ ล่องหนลงไปเพิ่มหมดแล้วนะครับโอเคเราได้โซนบ้านมานะครับแบบนี้เลย ก็จะเป็นฝีมือของซูเปอร์ลูกกระจอกนั่นเองเราจะเข้าไปนะครับต้องหากำจัดผู้กล้าก่อนครับแก้วมองว่าบริเวณด้านขวา ก็น่าสนใจนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปกันเราใช้ King Queen ไปด้านขวาเลย King Queen จะเข้าไปนะครับเราก็ต้องดูเวลาด้วยนะครับอย่ามัวแต่เพลิน เพลินจัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะไม่ทันเวลาได้ แก้วใช้ธนูลงไปนะครับ King เข้าไปแล้ว ตรงนี้ปืนใหญ่ดิ้งดึงครับแก้วว่าเราแช่ไปก่อน แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ใช้นักรักหัวลงไปที่ Queen โอเคเราใช้ยาพิษลงไปที่นักรักหัวครับแบบนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับ Queen ใช้ท่าไม้ตายได้ แต่การดูไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าเลยแก้วเลือกที่จะเข้าที่ป้อมอินทรีก่อนครับโดยปล่อยพ่อมดขี่หมูป่าลงไปนะครับแก้วปล่อยลงไป ปล่อยปูปล่อยเจ๊แก้วปล่อยเจ๊ทำไมเนี่ย เพราะว่าเจ๊มันเป็นหอกติดจรวดนะ โอเคมาดูกันว่าแก้วจะพลาดหรือไม่ เดี๋ยวแก้วเข้าไปนะครับแล้วก็แก้วใช้พ่อมดขี่หมูป่าลงไปด้านบน แก้วปล่อยแช่ไปก่อน แล้วก็แก้วใช้ทำให้ตายเจ๊เลย เพื่อที่กำจัดคิงเนาะ แล้วเราไปต่อนะครับมีน้ำยาล่องหนด้วยอะไรกันเนี่ย เราใช้พลธนูคนเถื่อนลงไป แล้วก็โจมตีอาวุธนะครับแบบนี้เลยโอเคควีนก็จะมานะครับแล้วก็เข้าไปด้านล่างครับเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ใช่ไหมมีอาวุธตรงไหนเหลืออยู่หรือเปล่านะครับก็จะพังลงไปหมดแล้วพ่อมดขี่หมูป่าก็จะโจมตีเป็นไงล่ะ ของเด็ดแก้วอุตส่าห์เก็บไว้เราเล่นวันนี้เลยครับก็เป็นสูตรซูเปอร์ลูกกระจอก แล้วก็สูตรพ่อมดขี่หมูป่าครับเป็นสูตรที่ต้องใช้ skill เยอะมากๆเลยครับทั้งที่แก้วไม่ค่อยมี skill เท่าไหร่ก็รอดมาได้ถือว่าบุญเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับในตาที่ 4 เลยเรามาถึงตาที่ 4 ก็กลับมาเล่นลาวาลูนอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน ว่าจะเป็นอย่างไร ก็จะเจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้าน 16 ที่โหดใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ถามว่าจะเข้ายังไงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าแกต้องดูเครื่องกวาดอากาศก่อนครับว่าจะแพนยังไงได้บ้างแล้วดูป้อมพูนครับไปอยู่โซนไหนป้อมพูนอยู่แบบนี้นะครับแกจะเข้าไปด้านขวา แล้วไปด้านซ้าย มาด้านล่างได้นะครับแกต้องโจมตีป้อมเครื่องกวาดอากาศก่อนครับแต่ว่าเขาเอา ซิงโกซ่านครับไม่มีนะทำให้เรายิง เครื่องกวาดอากาศยากนั่นเอง ฉันแก้วจะลองเล็งไปนะครับก็เล็งด้วยความตาเขๆแบบแก้วเนาะไม่รู้ว่าจะยิงแม่นหรือเปล่านะครับแก้วลองเล็งไปโดนไหมโดนเนาะนี่ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ปล่อยลาวาลูนครับลงไปด้านขวา ปล่อยลูกกระจอกน้ำแข็งลงไป ปล่อยปูปล่อยอุดหอกเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปด้านในนะครับแก้วใช้ท่าไม้ตายของปูเลย และแก้วปล่อย ยาบ้าลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ใช้น้ำยาโคลนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะไปต่อนะครับแก้วใช้ สายฟ้านะครับลงไปที่ป้อมพูด้านบน แล้วก็ปล่อยเจ๊ลงไปด้านล่างครับแบบนี้เพื่อที่จะไปโจมตีป้อมอินทรี ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับน่าจะไม่พลาด3ดาวนะเพราะแก้วเห็นลาวาลูนเยอะเลยครับก็น่าจะไม่มีปัญหาเลย เจ๊ขึ้นไป ควีนกำลังขึ้นไปนะครับคิงตายลงไปแล้วเนาะส่วนปูนะครับยังคงเหลืออยู่นะครับก็จะเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายของเจ๊เลย ก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับแล้วก็จะซัดฐานได้นะครับเราไปต่อนะครับเจ๊เจอกับคนกระดูกนะครับทำให้เสียเวลานิดนึง แล้วก็ไปด้านขวานะครับดูเหมือนว่าจะมีป้อมเอ็กโบนครับอยู่ด้านขวาเราจะยิงเข้าไปนะครับได้ไหมเจ๊พยายามที่จะเข้าไปนะครับเจ๊ต้องวิ่งเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าหอกติดจรวดหมดแล้วก็เลยโจมตีไกลไม่ได้นะครับต้องเข้าไประยะใกล้นะครับแล้วก็ปาหอกออกไปนะครับจากนั้นเธอลงไปด้านล่างครับแล้วก็จะโจมตีคิงลาวาลูนครับซัดคิง <laughs> โอ้ดูลาวาปั๊บสิเขียวเต็มเลยนะครับประมาณ30ตัวได้นะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะเราก็ได้3ดาวนะครับกับการโจมตีในตาที่4นั่นเอง มาชมตาที่5กันต่อนะครับแก้วจะทำการใช้โกเลมแม่มดนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันไปดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้อีกหรือไม่ แบบนี้เนี่ยแก้วไม่ค่อยชอบเลยนะครับบ้านมันมีโซนว่างค่อนข้างเยอะนะครับตรงกลางทำให้ฐานอาจจะออกด้านข้างครับไม่เข้าตรงกลางแล้วก็เราเดินทางยากนั่นเองแต่ว่าเราจะเล่นไปนะครับก็ต้องสู้นะครับเราเจอแล้วนะครับเราเปลี่ยนบ้านไม่ได้ แก้วว่าเราเข้าไปที่ปราสาทแคนเลยก็น่าจะดีนะครับบวกกันมาตรงๆเลยแหละไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นแต่เราเปิดกำแพงไม่ได้นะครับก็ต้องใช้ กระโดดลงไปก่อนครับแก้วปล่อยกระโดดลงไป แล้วแก้วปล่อยโกเลมแม่มดลงไปด้านบน1ตัวด้านซ้าย1ตัวนะครับปล่อยลงไป ตรงกลางครับใช้คิงควีนปู เครื่องยิงเดอะล็อก ยาพิษ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับแก้วใช้ยาบ้าลงไปเลยปล่อยปุ๊กปิ๊กลงไปด้วย แล้วก็จะไปด้านล่างกันนะครับจากนั้นทางฝั่งของคิงขึ้นไปด้านบน แล้วก็ยิงเดือดล็อกเข้าไปนะครับเราใช้แช่ไปก่อนครับเพื่อที่จะไม่ให้สมนานะครับโจมตีเครื่องยิงเดือดล็อกพังลงไป แล้วก็จะเข้าไปนะครับแบบนี้เลย โอเคดูเหมือนว่ามันจะไม่พังลงไปเนาะเราใช้ท่าไม้ตายของคิงนะเปิดกำแพง แล้วก็เข้าไปนะครับใช้แช่ไปหนึ่งที เราใช้แช่ไปที่เสา โมนะเลยนะครับแล้วก็คิงจะลงไปนะครับเราจะเข้าไปแก้วหาทำเลอยู่นะครับว่าจะใช้ตอนไหนดี แก้วว่าเราใช้ หน่วยนะครับลงไปตรงนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะเข้าไปที่บ้านกันครับแก้วมีแผนที่จะเข้าที่บ้านครับโดยใช้เจ ก็ใช้โล่สอดแสวงแล้วก็หอกติดจรวดไปเนาะ เจก็จะยิงไปที่บ้านนั่นเอง แล้วก็เรามียาบ้าอยู่นะครับเราใช้ ยาบ้าให้กับควีนได้นะก็เสกนางฟ้าออกมานะครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับให้นางฟ้าเยียวยาได้แรงขึ้น เจ๊โจมตีไปที่บ้านครับบ้านก็จะพังลงไปในไม่ช้า ได้ไหมได้เนาะ และแก้วก็ใช้มังกรน้อยลงไปด้านขวาตรงนี้มีเทล่านะครับดักอยู่เยอะเลย เจ๊เข้าไปตายนะครับเจอยาพิษ ก็น่าจะไม่รอดนะครับแล้วก็มาที่ป้อมอินทรี จากนั้นครับเราขึ้นไปด้านบนก็น่าจะไม่พลาด3ดาวนะครับเย้6แก้วไปจากที่5หรือตาที่6ตาที่5เนาะก็น่าจะทำให้เรานะครับมีลุ้นที่จะได้3ดาวทุกตาเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร มาชมตาที่6กันต่อนะครับโดยแก้วจะใช้สูตร ซูเปอร์ลูกกระจอกล่องหนแล้วก็พ่อมดขี่หมูป่านะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า ภูมิใจนักภูมิใจหนานะครับภูมิใจนำเสนอเนี่ยจะพลาดหรือไม่เราเจอบ้านที่ยังไม่หมดเท่าไหร่นะครับดูจากอะไรดูจากกำแพงแก้วมันได้ไหมเนี่ยเขาให้ดูจากอาวุธ แต่แก้วก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ในยาล่องหนครับทำให้เราเล่นยากนั่นเองแก้วก็ต้องลงเล็งดูก่อนครับว่าแก้วจะเข้าไป โจมตียังไงได้บ้างครับเพื่อที่จะโจมตี เอาเป็นว่า เราอยากโจมตีบ้านครับคือแก้วอยากโจมตีบ้านครับแต่ว่า แก้วต้องเปลี่ยนแผนครับฉะนั้นแก้วจะลองโจมตีบริเวณด้านบน โดยแก้วใช้ลาวาลงไปก่อนครับแบบนี้ และใช้ เรือเหาะลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็แก้วจะใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้ แบบนี้เนี่ยแบบไหนแก้วยังไม่เห็นเลยโอเคล่องหนลงไปนะครับและใช้ น้ำยาโคลน ล่องหน บ้า ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเคเราก็จะโจมตีโซนนี้ได้นะครับแก้วก็จะได้อาวุธหลายชิ้นเลย แต่ปัญหาคือบ้านนะครับเรายังไม่ได้บ้านนั่นเอง จะทำยังไงดีนะจะทำยังไงดีเราใช้มังกรน้อยไปด้านขวานะครับและแก้วใช้คิงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะให้คิงไปที่บ้าน แก้วไม่รู้ทำยังไงนะครับก็บวกกับมันเลยนะเรายัดกับมันเลย แต่แก้วใช้ คิงเข้าไปนะครับเราใช้ แก้วพอนึกออกแล้วนะครับว่าเราจะใช้ถ้าไม่ตายจังหวะนี้เลย ก็จะพังหอคอยความล่องหนด้วยนะครับเรามีควีนเข้าไปนะครับแล้วก็ยังไม่โจมตีบ้านนะพอโจมตีบ้านครับเราจะทำการใช้แช่ไปที่บ้านเลย แก้วแช่ไปที่บ้านแบบนี้เลยนะครับแล้วควีนก็โจมตีไปที่บ้านครับยิงฟรี e-sport แก้วลืมใช้นะลักหัวลงไปที่ด้านล่างนะ โอเค แล้วควีนก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแก้วใช้ โอ้ยควีนเข้าไปลึกนะ จะทำให้ตายก่อนนะครับแบบนี้เลย เราเจอฐานแคนครับเราใช้ยาพิษ เราไม่มียาบ้าแล้วนะครับแต่เวลาเหลือแค่1 นาทีนะครับแก้วต้องเข้าแล้วนะครับเข้าที่ป้อมอินซีละกัน แบบเดิมเลยนะครับแบบเดิมเลย เราปล่อยลงไปนะครับเหลือไว้8ตัวปุ๊กปิ๊กปู เจเราลงไปด้านล่าง แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ พ่อมดขี่หมูป่าลงไปนะครับเราใช้ skill คัมภีร์มตะเลย แล้วก็ปล่อยพ่อมดไปด้านบนตื่นเต้นลนนะ เราดูก่อนครับมีตรงไหนที่เราไม่ได้โจมตี ก็จะปล่อยลงไป เจ๊จะทำให้ตายเลย แล้วก็เราใช้แช่ครับไปที่ควีน แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมคิดว่าแก้วจะทันเวลาไหมคิดว่าแก้วจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับก็ทายกันมานะโอเค3หรือ2 2หรือ3เหลือ30วินะครับเราโจมตีอาวุธพังหมดแล้วนะครับเจ๊จะเข้าไปแกว่าน่าจะ3นะ น่าจะไม่ผิดพลาดนะครับหุยเกือบพลาดไปยังดีที่เอาตัวรอดได้นะครับเกือบหมดหล่อเลยนะอุตส่าห์แอคโชว์นะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่คิดมานะโอเคเราจะเข้าไปที่ปราสาทแคนกัน โอ้ปราสาทแคนอย่าบอกนะว่าไม่พังโอ้พังลงไปนะครับก็โชคดีเลยนะครับที่เราเก็บ3ดาวมาได้มาชมตาที่7กันต่อนะครับก็จะเป็นการใช้ลาวาลูนนะครับเราเป็น สูตรนี้ตาที่3แล้วนะครับก็จะตีชมกันมาดูกันว่าแก้วจะเจอบ้านยังไงเนาะแก้วเจอบ้านอย่างนี้นะครับเป็นบ้านที่ค่อนข้างออกแนวต่อต้าน3ดาวนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกัน ก็ดูก่อนครับว่าเครื่องกวาดอากาศอยู่ตรงไหนอยู่แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะยิงเข้าไปได้ไหม ยิงเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าองศาไม่แม่นเนาะ แล้วก็ เราจะทำการโจมตีป้อมพูได้หรือเปล่า แก้ว่าเราไม่ได้ป้อมพูนะครับฉะนั้นควีนยิงอะไรถึงจะคุ้มควีนยิงอะไรถึงจะคุ้มครับเอาเป็นว่าแก้วควีนยิงไปแบบนี้เลย แล้วก็ยิงไปนะครับได้ป้อมโอ้ไม่ได้เครื่องกวาดอากาศ เฮ้อ งานเข้าไอ้แก้วแล้ว แก้วใช้ท่าไม้ตายคิงเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีโซนนี้ก่อนนะครับแล้วก็ควีนจะเข้าไปนางฟ้าตายไปหนึ่งตัวนะครับฉะนั้นแก้วใช้ คิงจะเข้าไปนะครับเราใช้ลาวานะครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็ปล่อย ซุปเปอร์ลูกกระจอกลงไป <laughs> เขาเรียกว่าอะไรลูกกระจอกน้ำแข็งลงไปนะครับแม่ติดชื่อนะโอเคเราใช้ยาพิษลงไป แก้วน้ำยามาผิดนะครับมันต้องเป็นน้ำยาสายฟ้านะครับแต่แก้วไม่ได้ใช้น้ำยาสายฟ้าฉะนั้นแก้วใช้ skill คัมภีร์อมตะก่อนครับตรงนี้เลย แล้วก็แก้วใช้ยาบ้า แก้วลืมปล่อยเรือเหาะลงไปนี่หว่า แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับใช้ ยาโคนลงไป ได้ไหมเนี่ย จะมาแป๊กตาที่7ไม่ได้นะ เราปล่อยเจลงไปด้านบนเพราะคิงอยู่ด้านขวาครับเราจะไม่เข้าไปที่คิง แล้วก็บอลลูนออกมานะครับเจอสารวาหลายเป้าหมายเยี่ยมอะไรมันจะเยี่ยมขนาดนี้นะครับไม่มีอะไรเยี่ยมกว่านี้ไปแล้วนะครับโอเคเราเข้าไปได้นะครับแล้วก็เจ เหลืออยู่นะครับเจจะโจมตีเข้าไป แก้ว่าเราต้องใช้ถ้าไม่ตายแล้วนะครับเพื่อที่จะไม่โดนโจมตี ยิงไกลเนาะ แล้วก็เหลือคิงด้านล่างครับคิงยังไม่ตาย คิงมาแล้วนะครับเจ ลองหน โอ้ลองหนอยู่นะ จิงจอกจิงจอกช่วยชีวิตไว้ก่อน จิงจอกโอ้เจ๊ไปไหนอะ แก้วพลาด โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะแก้วพลาดในตาที่7นะ ก็พลาดด้วยลาวาลูนด้วยเลยนะเราเหลือนิดเดียวเองครับแล้วก็เราไม่ได้คิงนะทำให้ เราโจมตีคิงไม่ได้นะครับก็เลยตายลงไปนะครับและทันที่เหลืออยู่ก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าด้านล่างยังเหลือทางฝั่งของ X โบภาคอากาศแล้วก็เหลือป้อมธนูด้านขวานะครับทำให้แก้วจบไปที่2ดาว 88% นะครับความหวัง Perfect ในวันแคทโอวินครับก็ทำให้สำเร็จเนาะเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาสุดท้ายกันว่าเจ๊แก้วจะปิดจ็อบได้หรือไม่มาชมตาสุดท้ายกันต่อนะครับหวังว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้นะครับเราจะเล่นสูตรโกเลมแม่มดตาสุดท้ายกันนะครับก็เป็นการเล่นรอบที่3เนาะแก้วต้องไม่พลาดนะครับต้องไม่พลาดเลยบ้านครับตรงกลางมีแม่น้ำครับเป็นแม่น้ำมีแม่น้ำลอยอยู่นะตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคุณผู้ชมต้องมองให้ออกนะแล้วเราต้องข้ามแม่น้ำไปนะครับไม่มีตัวบินได้เลยนะมีมังกรน้อยบินได้ตัวเดียวนะโอเคแก้วผู้เล่นนะเดี๋ยวเราจะไปลุยกัน แกต้องใช้เครื่องยิงเดือดล็อกก่อนเนาะ และแกจะเข้าไปนะครับแกว่าโซนด้านซ้ายนี่แหละที่ค่อนข้างหนักแน่นเนาะเราใช้กระโดดลงไปนะครับแก้วปล่อยกระโดดลงไปด้านขวา แล้วก็ใช้โกเลมแม่มดลงไป เครื่องยิงเดือดล็อกปูคิงควีน ปูอะไรไม่รู้นะยัดลงไปหมดเลยครับแล้วก็เราจะเข้าไปกันแก้วใช้แช่ไปด้านขวาด้านซ้ายครับแล้วเราก็จะเข้าไปด้านใน แก้วใช้แผ่นไหวครับลงไปที่บ้าน แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปครับแล้วปล่อยแช่ลงไปด้านบน ทางเราจะเข้าไปแล้วนะครับเราใช้ skill คำพิมพ์ตาปูเด่นเลยแล้วก็ปล่อยยาพิษลงไปได้นะครับแก้วดื่มใช้นั่นเอง แล้วก็แก้วใช้เจลงไปด้านขวานะครับใช้มังกรน้อยเก็บเปอร์เซ็นต์ ปล่อยพลลูกคนเถื่อนลงไปนะครับตรงกลาง โกเลมแม่มดจัดการได้นะครับก็จะเคลียร์ตรงกลางคิงแซ่ไม่ตายนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงหมดเลย แล้วก็เราจะไปต่อนะครับไปด้านซ้าย queen อยู่ไหนเอ่ย queen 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 อยู่ด้านล่างครับเราจะเข้าไป เราใช้ท่าไม้ตายควีนเลยนะครับเพื่อที่จะเสกนางฟ้าออกมา แล้วก็โจมตีป้อมพูได้นะครับจากนั้นเราจะขึ้นไปด้านบนดูเหมือนว่าทางฝั่งของเจ๊จะไปด้านขวาและเจ๊จะเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายเจ๊เลยใช้ยาพิษไปที่เจ๊นะครับดักหน้าเลยออกมาเซ่ แล้วก็จะจัดการได้นะครับเราก็จะคว้า3ดาวได้นะครับยังเจ็บใจไม่หายถ้าตาที่แล้วแก้วไม่พลาด3ดาวนะครับตอนนี้แก้วได้320ถ้วยแล้วนะครับผู้ชมบอกว่า เสียดายเหมือนกันเสียดายเหมือนกัน แต่นี่แหละครับสีสันของการเล่นเลเจนด์ครับมันก็จะมีบางครั้งที่เราพลาดนะครับเราอาจจะ เล่นโดยที่ใส่ใจน้อยไปนะครับหรือว่าวางแผนไม่ดีพอก็พลาดได้นั่นเองแต่วันนี้แก้วก็ตีได้3ดาว7ตานะครับได้2ดาว1ตานะครับไปดูกันว่าวันนี้แก้วได้มากี่ถ้วยนะครับก็แก้วจะเข้าไป ใน ตรงนี้นะแล้วก็ดูบันทึกการลบเนาะแก้วได้มาทั้งหมด308ถ้วยนะครับมีตาหนึ่งที่แก้วได้2ดาวนะครับได้ไป28ถ้วยนั่นเองก็เสียไป12ถ้วยนะครับส่วนการป้องกันนะครับเรากันได้1ไม้นะครับแล้วก็มีคนมาตีเรา3ดาว1ตานะครับก็จะประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวแก้วจะอำลาอะไรกับทางฝั่งของ ลาวาลูนกับฐานอีเวนต์ก่อนครับฐานอีเวนต์ก็จะจบลงแล้วนะครับโดยเวลาอีกไม่นานครับก็จะต้องจากเราไปนะครับใครที่ รู้สึกอย่างไรกับฐานอีเวนต์ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับชอบไม่ชอบหรือว่าอยากให้เขาปรับปรุงยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับเชื่อว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับคือข้อดีแน่นอนครับว่าเราตีได้ง่ายนะครับข้อเสียคือเรากันบ้านแทบไม่ได้เลยอันนี้ก็นำมาฝากกันครับหวังว่าจะชื่นชอบคอนเทนต์ของแก้วนะครับที่ทำในเดือนนี้นะครับกับทีม Clash of Win ครับแก้วก็ตั้งใจทำนะครับคุณผู้ชมก็ให้การรับชมเป็นอย่างดีเลยนะครับโอกาสนี้แก้วขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทุกท่านใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับเดือนนี้คุณผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้าเยอะมากๆเลยนะครับแก้วก็จะนำรายได้นะครับที่ได้ไปซื้อลิงก์จากบ้านมาแจกแล้วก็จะนำมาพัฒนาช่องดีขึ้นไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วมาตลอดแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ